โว้ โหโหโห นี่มันเยี่ยมจริงๆเลยนะ นี่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะโอ้ฮ่าฮ่า โอ้นี่มันมหัศจรรย์มากเลยนะ ให้ตายสินี่ใครก็ได้ช่วยบอกผมทีว่านี่ผมไม่ได้หูฝาดไปนะโอ้โหโห นี่มันมหัศจรรย์ไปเลยนี่มันเยี่ยมที่สุดเลยนะโอ้ฮ่า โอ้โหโหโห โอ้เยี่ยมไปเลยนะ โอ้พระเจ้านี่มันมหัศจรรย์จริงๆเลยนะ โอ้ นี่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะโอ้โหโห ฮ่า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 โอ้พระสงฆ์นี่มันมหัศจรรย์จริงๆเลยนะ โอ้พระเจ้า วิเศษที่สุดเลยนะ ตายสิเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอ โอ้ โหโห นี่มันเป็นดนตรีบลูส์ที่เยี่ยมไปเลยนะ โอ้ มหัศจรรย์ที่สุดโอ้ คักแน่แต่ละบดีโอ้โห โอ้ยห้าขวบไง สมัคคือคักขึ้นแน่แต่ละโอ้พระเจ้า อีมันเยี่ยมจริงๆเลย นี่มันมหัศจรรย์กว่าที่คิดไว้อีกเลยทีเดียวนะโอ้โหโหโห ปาดโธ